สวัสดีครับเพื่อนๆรักแฟนเพลงครับ พบกันอีกว้าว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  <laughs> หลังผ่านสงกรานต์มาได้ไม่กี่วัน ก็กลับเข้าสู่โหมดทำงานหาตังค์ใช้เหมือนเดิม นะครับท่านไม่ทราบว่าในช่วงสงกรานต์เพื่อนๆได้ไปเที่ยวไหนมีกิจกรรมอะไรกันบ้างภายในครอบครัว สำหรับผมก็ลูกเขาก็เข้ามารดน้ำขอพร พาไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด แล้วก็พาไปหาของอร่อยอร่อยกินแค่นี้ก็พอแล้วสำหรับ คนเป็นพ่อและเป็นตานะครับ เพื่อนๆหลายท่านอาจจะ ได้ไปเที่ยวต่างจังหวัดไป ดู วิวภูมิประเทศ ต่างๆในภาคต่างๆทางภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ยังไงก็ช่วยแชร์กันมานะครับหรือส่งรูปมาให้ดูกันนะครับ ชีวิตก็ผ่านไป ตั้งแต่ปีใหม่มา ยันถึงปีใหม่ไทย ก็งานของข้าพเจ้าก็ <laughs> มีมาตลอด ไม่เคยหยุดอย่างที่บอกว่ามะรุมนี่เขาจะออกตลอดปี หมดรุ่นนี้รุ่นใหม่ก็ทยอยออกมา ให้เราได้เก็บกินเก็บมาขายได้ตลอดไป มีตังใช้ตลอดปีนะครับ ก็ต้องย้ำกันอีกครั้งหนึ่งไม่ทราบว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่ ว่าให้หามะรุมมาปลูกกันสำหรับท่านที่มีที่ดินอยู่ว่างๆ เดี๋ยวไปปลูกเสริมกับพืช ของเก่าที่มีอยู่นะครับ ปลูกง่ายอย่างที่บอกมะรุมนี่รดน้ำอย่างเดียวหน้าฝนฝนตกนี่ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องรดเขา แต่ฝนไม่ตกก็รดเช้าเย็น ปลูกง่าย แม้แต่ในกระถางอย่างที่ผมเคยถ่ายที่ปลูกไว้หลังบ้านนี่ ใส่กระถางใส่ตุ่มที่มันแตก ใช้ดินธรรมดาเนี่ยรดน้ำเช้าเย็นแค่นั้น ฝนตกก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับเดี๋ยวเขาก็ออกผลผลิตออกมานี่มากมายก่ายกอง ให้เราได้เก็บกินเก็บขายได้ตลอด นะครับมะรุมนี่เป็นพืชที่หลายๆคนอาจจะมองข้ามว่า ไม่น่ามีราคา เขาคงไม่รู้ว่าตลาดเนี่ยมีความต้องการสูงมาก เพราะอะไรเพราะไม่มีคนทำ อย่างผมเคยบอกว่าให้ไปถามได้เลยทุกๆตลาด ไปถามแม่ค้าขายผักกับแม่ค้าขายแกงว่ามีมะรุมไหมมีแกงส้มมะรุมไหม ส่วนมากจะบอกว่าไม่มี เพราะไม่มีคนทำมาส่ง <laughs> นะครับนั่นแหละก็คือ เป้าหมายเลยถ้าเรามีมะรุมหรือปลูกมะรุมไว้ แล้วไปถามตลาดว่าไม่มีคนนำมาส่งนั่นนะเป็นทางที่จะหาตังค์ใช้ได้เลยนะครับง่ายๆครับ พืชพื้นบ้านของเราเนี่ยปลูกง่ายขายง่ายทำง่ายเนี่ยแปรรูป พรุ่งนี้ก็มีคำสั่งซื้อกันมา5 กิโลเหมือนเดิมครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะรีบทำเพิ่งได้ไป2 กิโลเองโอเคครับเพื่อนๆครับโชคดีหลังสงกรานต์ครับผม